ที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะคะ นี่ค่ะอาคารด้านโน้นก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ ส่วนอาคารที่พวกเรายืนอยู่ก็เป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะ ตรงจุดนี้ก็เป็นรถที่มาส่งผู้โดยสาร คือมาส่งแล้วก็ไปนะคะไม่ให้จอดไปค่ะตอนนี้เรามาถึงละเดินไปข้างในนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป เอ่อคือเราจะเดินทางจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภากับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ เราก็เช็คอินออนไลน์มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะหาวิธีการไป drop กระเป๋าหรือไปโหลดกระเป๋าเท่านั้นเองนะคะ ไปดูค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้างตามพวกเราไปนะคะเราเดินเข้ามาภายในห้องโถงอาคารผู้โดยสาร ตรงนี้เป็นขาออกนะคะ ของสนามบินนานาชาติภูเก็ต เดินดูก็จะมีผู้โดยสารเช็คอินแล้ว drop กระเป๋าแล้ว นี่ค่ะมีหลายสายการบินเลยมีเวียดเจ็ตมีไทย แล้วไทยแอร์เวย์บางกอกแอร์เวย์นี่ค่ะแอร์เอเชีย อู้เยอะเลยนะคะเราเดินเข้ามานะคะ เเราแจ้งพนักงานที่นี่ว่าเราจะบินไปสนามบินอู่ตะเภากับเวลา สิบห้านาฬิกา ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ เขาก็ให้เรา drop กระเป๋าได้นะคะไปค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยเช็คกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ เดินไปข้างใน ไปฝั่งโน้นนะคะ ไปค่ะที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะคะ ถ้าเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วอยากมา drop กระเป๋าหรือโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองตรงนี้ก็มีค่ะ Self Bag Drop ระบบรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัตินะคะอยู่ตรงจุดนี้ก็มาจัดการด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากทำด้วยตัวเองก็มา drop หรือมาโหลดกระเป๋าได้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินเลยนะคะของแต่ละสายการบินก็เข้าไปเช็คอินได้เลย หลังจากที่โหลดกระเป๋าหรือ drop กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะบางท่านก็อาจจะ drop กระเป๋าด้วยตัวเองตรงเครื่องอัตโนมัติฝั่งโน้นนะคะมีป้ายสีเหลืองๆบอกหรือผู้โดยสารบางท่านก็อาจจะ drop ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปด้านในเลยค่ะฝั่งนี้นะคะเช็คอินแล้วก็ drop กระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเดินมาค่ะ เดินมาด้านนี้ก็จะผ่าน นะคะตรวจความปลอดภัยตรวจพาสปอร์ตตรวจ บัตรเดินทางนะคะ เขาบอกว่า Phuket International Airport นะคะ หลังจากที่พวกเราผ่านตรวจความปลอดภัย เอ็กซเรย์กระป๋องกระเป๋าและสัมภาระต่างๆ พร้อมตัวเรามาแล้วนะคะ เดินเข้ามาข้างในนี่ค่ะ ดูป้ายต่างๆ แล้วก็เที่ยวบินต่างๆนะคะ แล้วก็นี่มีป้ายบอกห้องรับรองสายการบินที่บางกอกแอร์เวย์ไทยแอร์เวย์แล้วก็โคโรนะคะ The Coral ไปค่ะ เราเดินไปด้านโน้น ไปที่เลาส์หรือห้องรับรองของสายการบินนะคะ เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ มีทางขึ้นเครื่องหลายช่องหลายทาง เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเลาส์ของสายการบินหรือห้องรับรองของสายการบิน ด้านโน้นเป็น The Coral นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นของไทยแอร์เวย์นะคะ นะคะ ของไทยแอร์เวย์เนี่ยค่ะ เราเข้าไปดูกันนะคะ ที่ภายในเลาส์หรือภายในห้องรับรองของสายการบินไทยนะคะไทยรอยัลออคิดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากเลาส์ของไทยรอยัลออคิดเลาส์แล้วนะคะเนี่ยค่ะ จะเดินไปขึ้นเครื่องเนี่ยนะคะ ผู้โดยสารส่วนมากก็รอขึ้นเครื่องบริเวณนี้ และหน้าทางขึ้นเครื่องอื่นๆ ส่วนพวกเราในวันนี้จะบินจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต ไปที่สนามบินนานาชาติอุตภเปานะคะ กับสายการบินบางกอกแอร์เวย์จะไปขึ้นเครื่องที่เกต แปดสิบสาม นะคะเฮ้ค่ะ ลงบันไดไปด้านนี้ ไปกันค่ะ เราลงบันไดเลื่อนนะคะ ลงไปเรื่อยๆค่ะ ด้านนี้ ลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องกัน ผู้โดยสารก็เดินไปบางส่วนแล้วด้านโน้นนะคะ เดินตามป้ายมาเรื่อยๆค่ะ ด้านนี้จะเป็นเกต แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะคะ หรือทางขึ้นเครื่องที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก็มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม ขายของขบเคี้ยวของที่ระลึกอยู่แถวนี้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเครื่องที่ แปดสิบสาม ถัดไปเป็น แปดสิบสี่ นะคะ ที่บริเวณด้านล่างเลยค่ะ จะเป็นชั้นล่างสุดเลยนะคะ เป็นทางขึ้นเครื่องหรือเกตที่ แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ และผู้โดยสารก็มานั่งรอนะคะ ส่วนเกตแปดสิบสามนี่ก็จะเป็นเที่ยวบินไปอู่ตะเภาหรือสนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะกับเที่ยวบินที่ พี จี สองแปดสอง สายการบินบางกอกแอร์เวย์ แต่ตอนนี้ยังไม่เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะผู้โดยสารก็นั่งรอกันอยู่หน้าทางขึ้นเครื่องตรงนี้นะคะที่ทางขึ้นเครื่องแปดสิบสามนะคะ ก็เป็นเที่ยวบินที่ พี จี สองแปดสอง ของเอ่อสายการบินบางกอกแอร์เวย์ จะบินจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา เลยนะคะตอนนี้ผู้โดยสารก็ยืนรอแล้วค่ะ มีเสียงประกาศดังออกมาแต่ฟังไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เสียงรัวไปหมด <laughs> เลยค่ะผู้โดยสารก็ยืนรออยู่ตรงนี้ ตอนนี้ให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วนะคะโซนที่หนึ่งค่ะแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบนะคะ ส่วนพวกเราอยู่ โซนสองนะคะ หลังจากแถวที่สิบเอ็ดไปจนกระทั่งถึงแถวที่สิบเก้ารอก่อน ตอนนี้ยกป้ายนะคะโซนหนึ่งค่ะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่โซนหนึ่งไม่ต้องเข้าไปนะคะเขาเรียกตามโซนตามหมายเลขที่นั่งส่วนรถบัสก็มาจอดรอข้างนอกแล้วค่ะ เราจะนั่งรถบัสไปที่เครื่องบินนะคะตอนนี้ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยเดินออกไปแล้วค่ะ ไปขึ้นรถบัสนะคะ ไม่รู้โซนไหนเป็นโซนไหน บางคนก็ไม่รอนะคะ แทนที่ถ้ายังไม่ใช่โซนของตัวเองยังไม่ที่นั่งของตัวเองก็รอไปก่อนใจเย็นๆนะคะยังไงก็เครื่องบินลำเดียวกันนี่แหละ พวกเราอยู่โซนสองก็ยังยืนรออยู่ห่างๆเลยนะคะไม่ต้องไปเบียดเสียดยัดเยียดอยู่ตรงนั้น ดูค่ะโซนที่หนึ่งเขาเรียกขึ้นรถบัสไปแล้วนะคะ รอดูหมดแล้วยัง เดี๋ยวรอโซนต่อไปรอเขาเรียกโซนต่อไปนะคะ เรียกอยู่ค่ะโซนที่หนึ่งหมดแล้วยัง นะคะ ถ้าหมดแล้วโซนที่สองก็จะรอขึ้น ตอนนี้เรียกผู้โดยสารโซนที่สองขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ไปค่ะ เราก็อยู่โซนที่สอง ตามเขาไปนะคะไปนั่งรถบัสค่ะ ตอนนี้ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังสนามบินอู่ตะเภากับสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวบินที่ พี จี สองแปดสองนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีมาขึ้นเครื่องที่เกตแปดสิบสามแล้วนะคะ จะต้องนั่งรถบัสไปที่เครื่องบิน นั่งรถบัสมาจากอาคารผู้โดยสารค่ะ แป๊บเดียวมาถึงละเครื่องบินลำนี้ล่ะค่ะที่พวกเราจะบินจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต ไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา และสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ นะคะเครื่องบินลำที่พวกเราจะนั่งจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต ไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ เอช เอส พี แซด สี่ นะคะ เครื่องบินลำนี้แหละค่ะพวกเราจะบินจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต ไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที สายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนะคะ เรามาขึ้นเครื่องแล้วก็นั่งรถบัสมาแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราเป็นรันเวย์ และส่วนนี้ก็เป็น บริการต่างๆหรือภาคส่วนต่างๆของสนามบินนะคะ ไปค่ะเตรียมขึ้นเครื่องกัน เดินทางอย่างตลอดปลอดภัยนะคะอีกไม่ช้าเราต้องพูดคำว่า bye bye ภูเก็ตแล้วค่ะตอนนี้ผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นเครื่องเรียบร้อย
กรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำ
นะคะ นี่ค่ะ
โปรดสังเกตป้ายห้ามสูบบุหรี่ค่ะ
เครื่องก็พร้อมที่จะเคลื่อนออกจากที่จอดแล้วค่ะ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารปิดและเก็บโทรศัพท์มือถือ
ไปค่ะ เดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ